สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้นะคะหนู มีคน อิจฉานะคะ น้องวัวนะคะหนูยืนหูตั้งอยู่นู้นนะคะหนู เพราะว่าพ่อควานนะคะ ไปตัดหญ้ามานะคะ ตัดหญ้ามานู่นรถขนหญ้าอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วมาบดให้น้องวัวก่อนนะคะ ดูหนูกวักแล้ว กวักพ่อควานนะ พ่อควานก็บดหญ้าอยู่ทางนี้เฉยเลยนะคะ ดูนะคะหนูอิจฉาน้องวัว มาหาหนูก่อนหนูก็อยากกินเหมือนกันนะพ่อควาน นะคะหนู ดู <laughs> ดูหน้าบูดนะหนู คุณแม่หน้าบูดแล้วนะหนู <laughs> พ่อควานนะมาบดหญ้าให้น้องวัวก่อนนะคะหนู ดู เดี๋ยวให้พ่อควานบดหญ้าเสร็จก่อนนะคะ แล้วจะให้พ่อควานนะคะ ไปหาแม่กำไรนะรอดูนะคะ ปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อพ่อควานมาบดหญ้าให้น้องวัวก่อนนะคะ นี่นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้นะคะบ้านคุณแม่ก็ อย่างว่านะคะ นี่แดดก็เพิ่งออกนะคะ เมื่อสักครู่ดู จะงัดตอหม้อขึ้นแล้วนะตอนนี้ พ่อควานเอ้ยไปง้อหนูหน่อย จะงัดตอหม้อนะเมื่อสักครู่นะคะ เอาแล้วเอาแล้วนะหลุนเอาแล้วเอาเตะเอาเตะ เออดูเตะดูเขี่ยนะเขี่ยตอหม้อพ่อควาน มาหาหนูก่อน <laughs> พ่อควานมาหาหนูก่อน พ่อควานบดเสร็จแล้วนะคะพ่อควาน มีคนอิจฉาน้องวัวนุ่นจะยกตอหม้อนี้แล้ว โอ้ดู เร็วๆหน่อยหนูใจจะขาดแล้ว มีคนจะยกตอหม้อวิ่งมาแล้วพ่อควาน <laughs> อิจฉาน้องวัวนะคะ <laughs> น้องช้างนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะผ่อนคลายนะคะ ในยามเย็นนะคะหลังฝนตกนะคะ น้องประกายแก้วกับ แม่พังใบเฟิร์นนะคะ ดูแม่กำไร เอายกแล้ว เอาเร็วเร็วไม่ทันใจนะพ่อควาน เอาไปปลดหญ้าให้วัวก่อน ดูทำหน้าบูด <laughs>
พอใจแล้ว
โอ้ยหนูล่ะ ดูสภาพนะคะ หลังฝนตกนะคะเนี่ย โอ้ยดูทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้านะคะนี่ ทำหน้าเศร้า เห็นใจทีเธอหนูหิวแล้ว เห็นใจทีเธอ เนี่ยไปแล้วนู่น ปักวันตัวจิ้วอ่ะให้เขาเอาให้กินเร็วๆ
ยกลักนี้แล้วนะกูยก
เอายกแล้วนะนู่นนู่น <laughs> เดินมารอแล้ว ให้หนูไหมเนี่ยให้หนูไหม อุ้ยเย่เอาถอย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 
ให้ก็จะเครียดจะโกรธให้
นู่น
สวัสดีครับยังคนตะเล็ก
ดีครับ
ดูทรงผมใหม่ หัวด่าง
<laughs> โอ้ไปนั่งตรงไหนยุงกัดแก้มมานุ่น ผู้สาวยุงจูบแก้มมา
ทำอีกก้อน
วันนี้ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะนี่ ตัวก็จะมอมแมมนะคะ <laughs> เพราะว่าฝนสาดเข้ามานะคะคุณแม่ของเราก็บรรเลงเลยนะคะขี้โคลนนะคะ
ลมมันนี่ให้ว่าต้นกระเดานี่ ไปปั๊มมันเพ่งออกกันยังไง
ไปแล้วพอควานไปบดหญ้าให้น้องวัวแล้ว
เออ
<laughs> เสยตอนนี้ได้กินแล้วเสย <laughs> ตอนนี้ได้กินแล้วไม่สนใจแล้วนะดูหางวีสบาย <laughs> เมื่อกี้นะเมื่อกี้ไม่ได้กินนะคะไปพ่อควานนะไปบดหญ้าให้น้องวัวนะคะมีการจะยกหลักไหม <laughs> มีการจะดึงหลักดึงโซ่นะเพื่อที่จะได้ไปกินหญ้า <laughs> เพราะว่าเราจอดรถเข็นนะคะไว้หน้าแม่กำไรเลยนะคะนี่อยู่ตรงนี้นะคะนี่ ตรงเดินนะคะ
เอาเลยนี่บนหันที่นอนนี่
หมดเลย
เดี๋ยวอย่าคนบ่
พ่อควานก็ไปบดหญ้าให้วัวละเด้อ เสย <laughs> นู่นมีคนจะยกเสา ยกยังไงจะยกขึ้นเอาขี้ออกก่อนซะเนาะ <laughs> เออ เล่นขี้ดินนะคะนี่ดูเต็มตัวเลยนะคะนี่ ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลาย แต่วันนี้นะคะตอนที่ฝนตกนะคะเราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะเนื่องจากฟ้าแรงมากเลยนะคะน่ากลัวมากๆเลยนะคะแบบว่าฟ้านี่ลงแบบว่าเป็นสายเลยนะคะ ขนาดแม่กำไรนะคะยังหันหาพ่อควานนะคะตอนแรก เขาหันหน้าไปทางนี้นะคะเนาะไปหันไปทางนี้แล้วฟ้าลงนะคะตอนแรกเขาไม่นึกว่าพ่อควานนะคะไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะพ่อควานเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะตรงเสานี้นะคะนี่ เขาก็ชำเลืองมองหานะคะพอเห็นพ่อควานเขาก็ หยุดดิ้นนะคะเขาก็ยืนเฉยๆนะคะ ตอนแรกนี้ดิ้นหมุนเต็มหลักเลยนะคะ แต่ว่ากำลังจะถอยดิ้นเลยนะคะแล้วเห็นพ่อควานก่อนก็เลยหยุดดิ้นนะคะ ได้กินแล้วตอนนี้ไม่สนใจพ่อควานแล้วนะคะ ไม่ยกหลักแล้ว <laughs> ไม่ดึงโซ่แล้วนะคะนี่ได้กินแล้วนี่ขาเหยียบแล้วก็หักกินเลยนะคะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะนี่ บรรยากาศยามเย็นนะคะ หลังฝนตกนะคะ หน้าตานี้เต็มไปด้วยโคลนนะคะ ดูใบหู <laughs> โคลนเยอะมากๆนะคะ อ่ะตอนนี้ก็กินหมดแล้วนะคะนี่ ดูเริ่มหันไปทางพ่อควานอีกแล้วนะคะเนาะ พ่อควานก็บดหญ้าให้น้องวัวนะคะเทให้น้องวัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปถอดปลั๊กไฟนะคะเนาะ หมดแล้วเด้อนี่จะหมดแล้วเด้อ ทำหน้าเศร้าๆนะเห็นเขาไปบดหญ้าให้น้องวัวนะคะนี่ขี้น้อยใจนะคะนี่ โอ้ยได้หญ้ามาแล้วดีใจนะหนูพ่อควานเอาหญ้ามาดูปฏิกิริยาคนเห็นหญ้านะคะหนูโอ้ยโอ้ยเขี่ยทิ้ง <laughs> เขี่ยเก่าทิ้งเอาอันใหม่ปะเถอะ เขียนเก่าทิ้งเอาอันใหม่นะคะนี่ ดูไม่ให้จับไม่ให้จับ <laughs> โอ้ ไม่กำไร <laughs> เอา
ถอยเร็วถอยขาเร็ว
นี่ เอาเหยียบอันเก่าทิ้งมาตอนนี้สีมาเอาอันใหม่
ทำนี่ละกินมันก่อนค่อยเอาอีก
สำนีก่อนเพิ่นว่า <laughs> ดูเขี่ยทิ้งดูเขี่ยทิ้งโอ้ <laughs>
มาไม่ได้ใกล้เลยคุณจากโคกต้นได้ห้ามแก้มกินได้ พอแล้ววะ
เออโดนใจนะคะนี่
หญ้าอ่อนๆสดเลยนะครับนี่
ยาอ่อนๆนะคะนี่
ตัดมาก็แบ่งให้น้องวัวบ้างทางนี้บ้างนะครับแค่ว่าจะให้แต่
ตัดแม่กำไรด้วยให้น้องวัวด้วยนะคะแบ่งกันนะ
แบ่งกันครับ
เวลาเขาไปอยู่หลักตัวเองก็อย่าไปเดินหาเขาแรงนะเขาตกใจ <laughs> ดูเกาขาหลัง เก่งนะคะอันนี้แม่กำไรน่ารักนะคะ
วัวมันกินเลยไปเกียแต่เกียเละ นะ อิ่มยัง
นี่เด็กขี้ฟ้องมาแล้ว <laughs> ฮะ
ลาไปใช่ไหม
มันเล่นน้ำเบิง แม่น้ำ
<laughs> ผู้ใดเล่นน้ำ
พี่
พี่
กับอากาย
กาย
ทั้งหมด
อยู่ทั้งหมดเลย เด็กขี้ฟ้องนะกันนี่
บ่ได้เปียกเด้อ
ดู อะไรติดปาก
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
แล้วเราก็จำของคือ
<laughs> อ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว
ครับ
ครับ
ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ในช่องแม่กำไร
นี่
ไม่เลย <laughs> ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีนะคะ